ทุกคนครับ วันนี้เราจะมาเล่น จุดพักใจกัน นะครับ EP 31 นะคะ มาเล่นจุดพักใจกัน แล้วเนอะ
แต่ว่ามันง่ายเธอก็ไม่ได้คิดก่อน
ไม่เคยค่ะ ว้าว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  ดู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 อากาลามาเมนุ กากาลาบาดาเอบะ กะ สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน
อืม
สวัสดี
อืม
สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน
มองคุณจะหยอก ที่อยากยุ่ง ที่ทำให้ใจเธอมันอ่อนทนมาตลอดแต่ตอนนี้ไม่อยากสู้
ร้องเพลงอะไรกัน สวัสดีเพื่อน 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 สวัสดีเพื่อน
ไอ้กูโดนเตือนแล้วไอ้เหี้ยไม่โดน
ตามมาดิตามมาดิตามมาดิ โอ้รุ่นใหญ่โดนตัวอีกแล้ว
ใจเธอ
อ้วน
อ้วนอ้วน ใส่ไป
สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน
ใครวะ ใครวะ ใครวะ
สวัสดีเพื่อน
ใครวะ ใครวะ
สวัสดีเพื่อน
อะไรคะเรา
นายร้องเพลงอะไรอยู่เหรอ
ผมไม่ได้ร้องผมดูตูนอยู่พี่
เอ้าต้องมอง เอ้า
พี่อยู่อินเดียเหรอพี่ขายโรตีเหรอ
เฮ้ยพูดอะไรเนี่ย
อะไร
เอามาแกง
ครับน้อง เที่ยว
บูทไม่ทำไมก่อน
ฮะ
โตแล้ว โตแล้ว
เสือควายอะไร
โอ้โห
กูจะปิดไมค์คนที่ไม่กากอ่ะกูจะปิดให้หมดเลยกูรำคาญ
น้องของมึง
ปิดไปดีใครห้ามครับ
ไอ้มิ้นกูไอ้เหรอไอ้มิ้นกูอยู่นี่ว่ะไอ้มิ้น
มาแล้วมาแล้ว
มิ้นถึงบ้านนึงเนี่ยมิ้น
บ้าน
ไอ้มิ้นถึงบ้านนึงเนี่ยไอ้มิ้น
ใครเปิดเลยวะ
มีการอาดาดูอาดาดู
ใครเปิดเลยวะ
มาดิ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 
สนใจด้วยการพิมพ์อังกฤษนะครับ
ปล่อยให้เรื่องมัน
สนใจด้วยการพิมพ์อังกฤษ
เออ
อ่ะบ้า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  สวัสดีเพื่อน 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 นายใส่แว่นทำไมอ่ะ เอาไม่เดาตอบ เฮ้ยเปิดไมค์ดิ เปิดไมค์ดิ เปิดไมค์ดิ เฮ้ยเปิดไมค์ดิ เปิดใหม่เด้